ครับพบกับช่างเก่งแอร์กล้องวงจรในวันนี้ก็อยู่กับการติดตั้งแอร์แขวน Mitsubishi Heavy Duty ที่โจทย์เนาะ พอดีแอร์มัน run เราติดซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งอ่าซ้ายขวาตัวอย่างละตัวเนาะแต่รีโมทมันใช้รุ่นเดียวกันแบบเดียวกันนะครับ ผมก็มีวิธีทำให้ มัน ใช้ตัวใครตัวมันเลยนะครับ ก็อันนี้ข้างหลังรีโมทมันจะมี เนี่ยเห็นไหม มีตัวนี้มา เนี่ย นะขดลวดมาอย่างนี้ครับ ให้ตัดขาดจากกันนะครับ แล้วก็มาตัดที่บอร์ดวงจรด้วยนะครับ วงจรก็มี เจ พี หนึ่งเจ็ด เดี๋ยวนะหนึ่งเจ็ดศูนย์และหนึ่งเจ็ดหนึ่งเดี๋ยวผมไปดูกัน มันจะเขียนว่า เจ พี หนึ่งเจ็ดหนึ่งข้างบนนะครับ ที่เขียนว่า custom นะครับ ก็ตัดตรงนี้ออกจากระบบนะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันรีโมทอีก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  เนี่ยอีกความถี่หนึ่งนะครับทำให้แยกขาด ไม่ไม่ยิงกันแล้วติดทีเดียวสองตัวนะครับ มันเป็นการแยกการใช้งาน เพื่อความสะดวกของลูกค้านะครับ เพราะว่าอย่างเช่นแอร์มันเย็นแล้วอยากจะเปิดตัวเดียว มันก็ใช้รีโมทตัวเดียวนะสามารถเปิดฝั่งเดียวได้ไม่ต้องยิงตึ๊บอีกตัวนึงก็ตัดดับไปด้วยนะครับ ก็เป็นการแยกอิสระในการใช้งานของรีโมทนะครับ ก็ทำโน้ตให้เขานิดนึงว่าตัวนี้ของฝั่งนี้ตัวนี้ของฝั่งนั้นนะครับหรือเธอแปะสติกเกอร์เป็นเบอร์ก็ได้ช่างเก่งก็ฝากไว้ครับผมเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากช่างเก่งครับสวัสดีครับ